สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ไม่เคยไม่รู้จักชื่อนะ แต่วันนี้เพิ่งเล่น ก็ดีนะ โอ้ใหม่อะไร ว่ามี skin ใหม่ด้วยเหรอ อยากได้ตัวนี้มากเลยอะ เนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลยมันหาเลย มาแนะนำนี่เราเป็นตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อน ก็ไม่มี เราจะทำยังไงดี เขาไม่เคยเล่นเลย โอ้คนเยอะ คนเยอะสุดเลย โอ้พระเจ้ากำลังโหลดเหรอ โอ้ขอด่านที่มันเท่ๆหน่อยเด้อจะได้สนุกสนุก ด่านนะ เฮ้ยเกมกระตุก เฮ้ย เอาแล้ว เดินเนี่ย ลุย ไอ้ตอก โคตรยากเลย โอ้ย โอ้ยไอ้ Holy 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 เลย ทำยังไงดีไอ้ หลบระเบิด เฮ้ยไม่เคยเล่นเลย ไอ้ ไอ้ ขอรถสไลด์หน่อยพี่ขอร้องพี่อย่าทำแบบนี้พี่ ไม่ใช่พี่น่าจะไม่ใช่ซิลเวอร์ฟันนะ โอ้ขอบคุณที่ให้กระเด้ง เย่ไอ้ อาฮ่าฮ่า ตายแล้วจะถึงแล้วแล้วก็ถึงจนได้ อาฮ่าฮ่า ทำได้ทำได้ ทำได้แล้วทำได้ทำได้ เสียงดังตึมตึมตั้มตั้มเลยมั้ง เรากำลังดูผู้เล่นคนอื่นอยู่ แพ้แล้วไม่คนแพ้ ในตัวไหนเขานะ เย้ ตัวเขาอยู่นี่แน่เลยอ่ะหรือตัวนี้ รอบต่อไป โอ้เฮ้ยมาเร็วเกินไปไหมครับพี่ โหไก่ไก่มาก เราต้องชนะ เราห้ามแพ้นะเกมนี้ ถ้าเราแพ้ ถึงว่าเรา แพ้ เอ้ยเฮ้ย GG G Sorry scary Oh no ฉันตายแน่เลยฉันจะตายโคตรลื่นลายไอ้โอ้ยลื่น ลื่นเว้ยมันลื่นนะ โคตรลื่นเลย มันลื่น โอ้ยอย่ามีอันนี้ เออเราไม่ชนะแน่เลยรอบนี้ ชนะดิ ชนะแน่เอ้ยชนะแน่เลยอ่ะไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเลยตั้งนานแล้ว อ้ายทำยังไงดี อ้ายแพ้ สวยแล้ว อูเว อูเว คือมันอะไรจะยากขนาดนี้อ่ะคุณทุกคน คือมันยากมากเลย ผมจะลองอูเวแล้วตอนนี้อุ้ย อ๋อเราดูคนอื่นอยู่ ออกเลย โอ้จะเปลี่ยนชื่อ ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยแล้ว อย่างไร โฆษณามา ลบยังไงเนี่ย บัดใจโล <laughs> ฮ่าตลก เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อยังไง เปลี่ยนชื่อ